สวัสดีครับ สำหรับเช้านี้ครับ ยอดชายนายเกษตรมาอีกแล้วครับ มื้อนี้มาใส่โดโลไมต์เนาะ ปรับค่า pH ของดินครับ เพิ่มธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมครับ เนาะ ง่ายๆสบายๆครับ บ่ยากเนาะ วิธีการสบายๆครับมาแล้วครับ นี่ กล่องควบคุมครับ ปรับความเร็วความช้าของปุ๋ยครับ ครับข้างหลังครับ ใส่มอเตอร์เกียร์เนาะ ครับ ในการปั่น โดโลไมต์ลงครับ ไปเรื่อยๆครับ สบายๆครับ เนาะ นี่ครับ ครับ ชุดที่ห้อยแล้วก่อนครับ เป็นแถว ครับอันนี้ เตรียมสำหรับปลูกมันสำปะหลังครับ เนาะ มื้อนี้มาครับ นิวฮอลแลนด์ครับ38แรงครับ ไปเรื่อยๆครับ เนาะ คือเก่าคือเดิมครับนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ เนาะ ครับใส่ถังปุ๋ยเนาะใส่เกียร์ มอเตอร์เกียร์หมุน ครับ ดีกว่าเฮาย่างเอาพี่น้องนี่ ครับ ใส่ปูนขาวใส่โดโลไมต์ ใส่ปุ๋ยก็ได้เนาะ ขึ้นอยู่กับความต้องการเฮาอยากให้มันหนาหรือบางให้มันน้อยหรือหลายเฮาก็ ปรับ ตัวควบคุมเอาครับ ง่ายครับไปเรื่อยๆครับกับบรรยากาศครึมๆมื้อนี้ครับ เหลือแต่เฮ็ด control คุมรถไถครับ นอนเล่นอยู่เถียงนา เนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ